กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ผมเป็นใคร ผมชื่อปอหรือนิกนะเว้ยแค่นี้ก็พอ อ่าฮะลิสวีดับสวัสดี เปลี่ยนบ้างนะ อ่า เฮ้ยนี่นี่นี่อ่า มา <coughs> เรามาเล่นกันดีกว่า อืม เราก็เยอะเลยนะ ฟึบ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  ฟึบฟึบฟึบ อ่ะ ก็นึกว่ามากันครบแล้ว แต่แต่ก็ขาดตรงนี้ นี่เอง สาม หนึ่งไป หนึ่งไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ้าว อ้าว เป็นอะไรเนี่ยอ้าว อ้าว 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 เป็นอะไรเนี่ย อ่า เชฟ อันนี้ไป นี่สำคัญที่สุด no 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 อย่ามาตุยหลังอย่ามาตุยหลัง ไม่เอาไม่เอา no no เอามาทำเป็น อืมชุบ โอ้ ของขอจัดของแป๊บ ช่วย ช่วย เมื่อกี้เงียบไปนิดนึง เพราะว่ากำลังเนียนกับอันนี้ ตีแล้วหนีเหรอ อ่า ยืด อืม กระโดดแป๊บ รู้สึกขวานน่าจะแรงกว่านะ ใส่ยัดยัดเข้าไป อืม เก็บของ เคลียร์ เคลียร์ อืม ไม่มีคนอยู่เลยล่ะ อืม ช่วยเอ้ย อ่ะมันก็นึกว่าตกตาย ย่อง ย่อง อียะ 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 ไม่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเปลี่ยนมินิเกมอื่น กลับมากันต่อนะฮะนี่มา ผมจะมาเล่นมินิเกมนะ นะ เจ๊บเจ๊บ ตังเหลือศูนย์บาทผมเอาไปซื้อหัวใจหมูแล้ว นะแต่อย่างน้อยก็มีหัวใจเพิ่มนะ เพื่อต้อง นี่อะไรเนี่ย ต้องการแบบ <coughs> ให้พูดยังไงดี กดรัวๆเลย อันนี้ไม้ฟรีใช่ไหม โอเคงั้นขอ อืม อะ อะไรเนี่ย แป๊บเดียวครับ มา อันนี้ก็แจกฟรี อะไร จุ๊บ มันได้แค่มาโอ้เหล็ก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  เหล็กเหล็กเหล็กอืม ฮะ ขุดเหมืองดีไม่ตัดไม้ เอา อาชีพทำนาไม่เอา ขุดเหมือง ขุดเหมือง ได้อย่างไรไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้อง เอาเนาะ ฮะ ห้ามโปร เออไม่โปรอยู่แล้วแหละนี่มาขนาดนี้เราไม่โปรหรอก ห้าสิบทูว้า โอ้ my god กินอาหารแบบ อืมยำยำยำ อืม กินไม่หยุดกินไม่หยุด อืมอร่อยมันเป็นบักอะไรของมันวะ จะไปเลยยำยำยำ อืมกินอย่างอร่อยอร่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตับตับกับตื้อตื้อ อะไรเนี่ย Yes sir. อืม ไปดีกว่า จับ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  พีพีเอาไม่เอา อะไร อะไรดูคะแนน ตัวเองอ่ะ ไอ ตายศูนย์ ห้า อืมดูนี่สร้างบ้าน สร้างบ้านโอเค ว้า ดูทุกคนสร้างบ้าน อืม ตรงนี้ไม่ได้เชีย ว้าว ว้าวว้าวว้าว อ่ะ ชุบชุบ อืม จับจับอ้าวอ้าวอ้าว บักคำหน่อบักคำหน่อ เออวะ ชึบชึบชึบ กินอาหารได้ยัง บนตกใจมากเลย อะไร จับ เอา อืม อะไรเนี่ย จุกหรือเปล่า มันอาจจะแหลกหน่อย อืม ถ้ามีตังค์ซื้อไม่ให้แหลกเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ชเวฟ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 ไปไปไป นั่นน่ะ พี จี เหรอจับ พี จี นั่นนั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮ่า พี จี ไป คือ พี จี ก็คือ อ่า พี จี แล้ว อะไรต่อ สร้างบ้านตรงนี้ก็แล้วกัน เซิร์ฟมา จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม ปั๊บปั๊บกับตืดตืดนะ ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมา ปฏิโทโททั้ง อันนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมใจสู อืมเก็บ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 อืม อืม เออเจอปั๊บปั๊บปั๊บ อืม เออ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 เดี๋ยวผมค้าประตูเสร็จ ผมจบคลิปเลยนะ อืม แต่วันนั้นมันจะเต็ม ปึ๊บอะไรตกไปที่พื้น เก็บสิ ประตูประตูไปไหนก็ได้ น่า ว้าว จากนั้นก็วางค่ะ ก็เดี๋ยว ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแป๊บ ไอ้เหี้ยเซลฟี่ นะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วก็ เดี๋ยว คุณอย่าลืมกดไลค์และกดตับตะไคร้แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหรือว่าไม่กดก็ได้ มันรำคาญเนาะ นะฮะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe กับคุณ My King นะฮะอ่า My King ลงมาอ่านไม่ออกนะฮะ เออบางเขาเขาอาจจะไม่พูดเพราะลำโพงก็แตกนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เอ็ม วาย พี ไม่ใช่ M My Com ที วี นะ เขาพูดแต่เขาไม่เคยลงคลิปเลย นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ย มันจะรำคาญหน่อย อะไรเนี่ย เอ้ย ตกลงกดกด นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน